ตอนนี้น้าออนน้าจิม แม็กลิงแล้วก็ พี่ใบเตยน้องใบตองมาเที่ยวบ้านลุงดา
จะเล่น
ไม่กัดแล้ว
มานั่ง
เออเนี่ยพ่อไม่เห็นกลัวเลยเห็นไหมเนี่ย เออ
But I'm not sure about another tree, okay?
เห็นกระดิกหางมาเล่นด้วยเห็นเปล่า ข้างหน้าเป็นโคลนเลย
รถมันมานั่ง
ขึ้นบนไป
ฝาขึ้นบ้าน
ไป
จะกัดไหมเนี่ย
ติงพาหลานขึ้นมา
ไม่กัดมันไม่เอาอะ
ไม่กัดไปกัดมาเถอะออนมามาเถอะมามันไม่กัด กัดเดี๋ยวลุงดาจ่ายตังค์ ค่าเย็บ <laughs> ไม่กัดมาเถอะมาเถอะมาเนี่ยเดี๋ยวมาละอ่ะขึ้นมา มาเถอะมาขึ้นเลย
ใจหมดมา
ขึ้นมาเถอะมามันแค่นั้น
ไม่กัดแล้ว ไหนอะ
มันเห่าเอา
เนี่ยไอ้ตัวบนนี่แหละ
เนี่ยเอามันลงมางั้นเดี๋ยวขึ้นไปมันเห่าอีก
ลงไอ้ป้า มันเปิดประตูเองได้ไหมวะ
เอาอะไรนักหนา
ออนตองขึ้นไปแล้ว
ห่วงไม่ห่วงมันเห่าเอาไหมเรา คนรักหมานี่คนรักหมา
ไปเลยอีป้าลง
อีบ้า ออกมาเร็ว
นี่เร็ว
อะไร อ่ะยายบอกขึ้นมา ขึ้นมาดูบ้านยาย
ไม่มีใครกล้าขึ้นเลย
หมาไม่มีหมาแล้วมา
โดดขึ้นมานี่เลย
แล้ว
เออเอาตัวรอด
มา
อ่ะเรียก
มา
เรียกจิม
อีป้า
วางหัว
ไม่โดน
อยู่นี่
ไปขึ้นไป
วางหัวไป
ไป
อ่ะเรียกจิมมาด้วย
มา come out go
อ่ะ
Go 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 อ่ะขึ้นมา
อ่ะจิมจิมมา
ขึ้นบ้านลุงดาลุงดาเขา
ลุงดาเฮา
ลุงดาเขาเนี่ย เดี๋ยวถอดรองเท้าไม่ถอดยากเว้ย
ไม่ต้องถอดนะ
knock knock the door อ่ะไม่มีคนอยู่ nobody
เคาะประตูอ่ะไม่มีคนอยู่ เปิดประตูเข้าไป
ปิดประตูไว้มันขึ้นเลยนะ
อ่ะจิมไม่ขึ้นมา
ก็บ้านนะ
อ่ะ
ฮะ
เนี่ยที่เขาให้มานอน
ลุงดาเขานี่ลุงดาเขา
เนี่ยให้มานอนเนี่ย
เอ๊ะ บ้านลุงดา
ลุงดาเขา
เนี่ยให้มานอนเนี่ย เนี่ยปลุกหมดแล้วเห็นไหมล่ะ
ใช่เดี๋ยว
อ๋อ
ปิดประตูไม่ให้หมาเข้า
เนี่ยเขาตอนแรกมันไม่มันเป็นฝา
ฝาอะไร
เอาเป็นฝาตีตั้งไว้ทีนี้
ฮะ
ร้อน
Why you gonna go downstairs?
ว่าไงนะ
อยู่นี่ไหม
Stay here
เขาชอบนี่มากเมื่อกี้เห็นวิ่งมาดูที่ครัวเลย
อ๋อชอบนี่ไง
เขาบอกเขาชอบ
เหรอ ชอบหมาด้วยไหม
แล้วหมาอยู่
ลุงดาดีใจเลยหลานชอบอยากให้หลานมาอยู่อยู่แล้วเนี่ย
ห้องน้ำเขาทำเป็นห้องกั้นด้วยนะไปดูพี่ดาก็ทำอย่างดี
กั้นอาบ
ห้องน้ำเขากั้นเห็นไหม
อ๋อ แล้วแม่ไม่ทำงั้นล่ะแม่ก็ทำได้
ก็นี่เขาสั่งกันนะ
เอาเพราะแม่ไม่สั่งเขากันเหรอ
บ้านโน้นเนี่ย ของเราแค่
โอ้ยกันได้ Look at that, my brother by
Look at this.
They got some like
Look at this.
ฮะก็ว่าอะไรอ๋อ เขาถามอะไรเนี่ย
Look at this, Mama.
เขาถามว่าเป็นใครมั้ง ลุงดาป้าวัน มาดูรูป เข้าไปดูเข้าไปดู
ดีไหม
ดีไหม
You like it?
คุยกันรู้เรื่อง แต่มันต้องเปิดประตูไงมันไม่ได้เปิดหน้าต่าง มันเลยร้อนถ้าเปิดหน้าต่างมันก็จะสว่าง
เปิดถ้าเปิดหน้าต่างแล้วโล่งหมดเลยเนี่ย
เปิดหน้าต่าง
เนี่ยห้องมันกว้างจะตายเนี่ย มันจะเปิดเนี่ย
จะลงเหรอ ไปจะไปดูกล้วยฝีมือยายปลูกเนี่ย
คอเขาฝรั่ง
จะลงไปข้างล่างลุงน่องอยู่ไหมเหรอลุงน่องอยู่ เต็มเขาจะลงแล้ว
ไอ้ละไอ้ยักษ์
เดี๋ยวสักพักมันก็ไม่เห่าชินไง
Oh, my brother dog even got here the dog.
ไม่กัด
Let the dog come.
ไม่นะมันจะเล่นด้วยมันจะให้อุ้ม
ก็
เลอะ
Yeah.
ไอ้ตัวเล็กชอบที่นี่อ่ะ
ค่ะออน
Huh?
อาจิมชอบบ้านไม้
You need to stay with mommy. I don't trust this dog.
อ่ะเดินดูสวน
Okay.
มาดูปลาคาร์ฟเนี่ย
มาแล้วมาดูปลา fish fish มา come on
ไป
มา
เห็นมดไปแล้ว
ไม่ต้องวิ่งหรอกไม่น่ากลัวหรอก
มดไปแล้ว
เออไป
มาแรงเยอะมันจะมาอยู่ให้หรือเนี่ย ฮะ
ตรงนี้ก็ได้
บอกกับแม่ปลูกนะออนเล่าให้เขาฟังว่าสวนเราเอง มาลิงมาลูกมา อันนี้เนี่ยตอนนี้พานะจิมนะออนแล้วก็ ลิงทุกคนเที่ยวสวนบ้านเราเองปะ
เนี่ยถ่ายตรงนี้ตั้งบ้านเลยเนี่ย
There's no ant fly.
Where we going?
เยอะแม่
อะไรนะกลัวมดไง
กลัวมดเขย่งไง
แล้วเราจะไปไหนกัน
<laughs>
อ่ะปาตีอุ้มเลยปาตีอุ้มเลยมา You want ปาตีโฮอยู่ ปาตีโฮอยู่อ่ะลง เออไปแล้วไม่มี
เราจะไปไหนกัน
บอกจะไปไหนกันเดินไป
เดินเขย่งกันหมด
ว่าจะไปไหนกัน ไปดูสวนไปดูสวน Banana That's banana ดูอะไรไม่เอาไปกินเหรอเนอะ มันแก่ยังไงกล้วยอะไรเขาเอาเป็น
banana ใช่ไหม เดี๋ยวแล้วเนี่ยหัวปีอ่ะแก่แล้ว
Banana
มะนาวภาษาอังกฤษอะไรวะ
Lemon lemon
Lemon
Lemonade lemonade อันนั้นที่ใครที่เราเหมือนกัน
อ๋อ
แม่ก็ซื้อเพิ่มไปถึงนู่นเลย
ไปย่า มะละกออะไรพี่ตอง มะละกอ
เอามาเยอะแยะทำไมล่ะ
ไปย่าสักหน่อยแล้วก็ให้รถไปกิน
พอแล้วให้พี่วันให้
ไอ้หวันหน่อยเดี๋ยว
บ้านวันสักนิดนึง
เดี๋ยวไปตัดไอ้นั่นไร้เม็ดก่อน
ตัดไรเม็ดเหรอ
คือคีโลโน
ไม่ได้แล้วกันเนี่ย ร้อน
มันดำ ถามเขาว่าเขาพื้น
โอเคนะแบบโอเคแล้วนะ
แบบ
ตอนนี้นะสวนที่สวนนี้ก็ดูต้นไม้โตขึ้นเยอะเลยนะพี่เตยเนาะ เยอะขนาดเรามาเมื่อไม่นานนี้เองยัง ดูโตขึ้นเยอะ ไป กินอ้อยไหมลูก ขนลำบากสบายเลยนะเอาอะไรไหมลูกเอารถมาเองวันนี้ ลูกเต็มเลยทุกคน เนี่ยกล้วยออกเต็มเลยมีรังนกด้วยเหรอใช่ไหม
ไม่รู้
เนี่ยรังนก มันมาอยู่กับกล้วยเนี่ย ยังไม่สุกยังแข็งละมุดสุกยาก โอ้ยแต่ลูกเยอะนะเนี่ยออนแต่มันยังเล็กไงดูดิ เออลูกเล็ก หวาน แต่มันก็เกือบได้แล้วพวกเนี่ย
Sapodilla. They don't have it in US.
โอ้ยเด็ดได้ไหมเนี่ย
ฮะ คุยเก่งไหม
ฟังคุยเก่งแต่ฟัง
คุยเก่งใช่ไหม
ก็คุยเขา
You want to go sit down?
ดูว่าอะไร
เมื่อกี้บอกสกายท้องฟ้าแหงนขึ้นไปดูแล้วก็มือป้องตา
เออไปเออมึงร้อนแดด handsome
หล่อมากภาษาอังกฤษอะไร
handsome ไงใช่ไหม
Handsome ป้าตีน said you look handsome. What you say? ขอบคุณ
<laughs> ไปร้อนแดด
แก้มแดงปุ๋ย
เออ พาหลบเข้าไป
มะม่วงเลยเหรอบ้านเนี้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบฝรั่ง
ไม่ชอบอ่ะใบเตยนี่เขาไม่ชอบ You want give to mama?
มันนิ่มมะ มันนิ่มมั้ง
ไม่อันนี้ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
นี่ก็ไม่ชอบ
อ่ะจะเล่นจะเล่น
No, no, no running นะ
อ่ะ
อ้าวทำไมไม่ได้ยิน
จะเล่นด้วย
มา You don't want to sit down here. ได้ยินไหมเรื่องโกยเหรอบ้านใครเนี่ย
นั่งนี่แหละอ่ะแม็กนั่งนี่ลงมาอ๋อแม็กกลัวแมลงอะไรมัน
มาเนี่ยเนี่ยเชื่อว่าเหี่ยดูบ้าน
เล็งนี่เล็งตัวนี้
เปิดห้องนอนชอบ
นู่นตัวนู้นก็มี
ชอบแต่ว่าแต่ไม่อยู่ตรงแมลงเยอะ
เยอะ
แต่ดูแล้วยายเปิดให้ดูหมดแล้ว
แก้วหน้ามังแก
อะไรได้ขับรถไปทำงานเหรอ
สายโฟงหลัง
น้ำไม่ท่วมเหรอ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมันบินผ่านพึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ
มันฝนไม่ตก
เออนอนห้องแอร์เตียนอนห้องบนบ้านเนอะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แต่ในรูปมันไม่เห็น